น้องอย่าลืมทำความสะอาดนะครับ อาทิตย์หนึ่งอย่างนี้น้องก็ต้องเขี่ยดินออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ ดูตรงนี้ให้นะ
ระวังนิ้วโดนผมมันนะครับ ดึงผมมันออกเลยนะครับ
พี่เตยหยิบกระดาษไว้ให้หน่อยค่ะ อันนี้น้องตัดไม่เท่ากันมา เดี๋ยวพี่ตัดให้มันเท่ากันก่อนนะครับ เจ็บไหมครับ โอเค ถ้าน้องเจ็บน้องบอกพี่นะครับ วันไหนก็ได้นะ ที่น้องว่าง เอา สักอาทิตย์ละ1ครั้งเช่นว่างเย็นวันศุกร์ก็เย็นวันศุกร์ก็ทำความสะอาดเท้า เขี่ยทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ จริงๆไม่แนะนำตัดเล็บโค้งๆแบบนี้ แต่ว่าอันนี้พี่ตัดตามรอยที่น้องตัดมานะ เชิญค่ะ อันนี้ พี่ตัดแล้วนะครับ สู้ๆ มองตรงนู้นเลย มองทีวีเลยครับ ทานข้าวมาหรือยัง ยัง หิวไหม
ไม่
เอาลูกอมให้น้องหน่อยค่ะ มีเยลลี่กับลูกอมเอาอะไรดีครับ
เอาลง
โอเคครับผม
แกกินแล้ว
แกะทานได้เลย เอาน้ำไหม
อืม
อยากได้น้ำไหมครับ
อืม
แกะแล้วเหรอคะ
อืม
แกะได้ไหม พี่เต้ยเอากรรไกรตัดให้น้องหน่อยค่ะ
ยังไม่ค่อยเยอะ ไม่อยากกิน
สักหน่อยเถอะค่ะ
เอาไหมครับ
เดี๋ยวนะคะ แกะได้ไหมจ๊ะ
มัน
ให้พี่ช่วยไหม นี่มันน่าจะมีหนองมาตรงนี้
โอ้มันเป็น
สามคนนั้นคือกองเชียร์เหรอคะ มาดูใกล้ๆได้นะคะ กองเชียร์เราเยอะไม่เป็นไร เราต้องสู้
ออกมาแล้วกันครับสติกเกอร์มันละลาย
เก็บไปก็มันละลายเหรอคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน
ครับ
5 บาทครับน้อง ในเมื่อน้องจับไปแล้ว ช่วงนี้ค่าไฟแพงนะคะหางานเสริมได้ก็เลย
ผมน้องออกเลยครับ
น้องคายทิ้งเลย พร้อมนะ โอเค พี่ตัดแล้วนะครับ นิดนึงนะ 10%เสร็จครับผมคนเก่ง 5% เสร็จครับ 3 2 1 โอเค เก่งมาก พอแล้ว มันมีหนอง โอ้โห หนอง กล้องไม่โฟกัสค่ะคุณแม่ ทิ้งไว้นานไปหน่อยแล้วไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะคะ ทีหลังถ้าปวดตุ๊บๆที่แผล เอาน้ำเกลือล้าง
ถ่ายคลิปเด้อว่าถ่าย
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วจ๊ะ ออกแล้วดูมันเท่านิ้วชี้น้องเลย
นั่นล่ะมาบอกเพิ่นกันแน่
รู้อย่ากด อย่ากดแรงครับ
มันหนองค่ะ มันคือต้องรีดหนองออก น้องไม่เอาหนองออกเลยด้วย หรือว่ากลับไปทำเอง ให้พี่ทำให้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่รีด
เป็นผู้ชายนะ
นิดนึงนะครับ
นั่นล่ะ
อันนี้น้องเขาเพิ่งบอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แต่น้องทนมาอาทิตย์หนึ่งแล้วมันไม่เจ็บเหรอครับ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บ มันเจ็บตอนนี้ใช่ไหม ให้พี่เอากลับเข้าคืนไปก่อนไหม
ไม่ครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่วัดให้ดู มันใหญ่มากเลยนะ เนี่ยค่ะ ด้วยความข้างหน้ามันเป็นดำๆเห็นไหมคะ น้องเราอาจจะไม่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวช่วยดูความสะอาดให้น้องด้วย เราแค่ไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เราแค่ไม่รู้เฉยๆ เดี๋ยวเรารู้แล้วเราก็ค่อยๆดูแล ดูแลถูกวิธีก็จะไม่เป็นค่ะ ชึ
เดี๋ยวแล้ว
บนี่เลย
ครบแล้ว อ๋อตัวเล็กหมดเลย
ใช่แล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวทำแผลให้